สั่งรถไฟหน่อย
อ่า บูดด้วยเห็นไหมบูดอ่าไหนเร็วขึ้นอีกหนึ่งครั้งกดอีกหนึ่งครั้ง เดินหน้าหน่อยครับ
หนูยัง
นี่กดกดปุ่มอันนี้คือ วูด ระฆังใช่ไหม
สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะมาทดลอง รถไฟดิสนีย์ครับนี่คือเมืองที่ผมสร้างกับป๊าป๊าครับเดี๋ยวผมจะกดเดินหน้าถอยหลังและเดี๋ยวผมก็จะแสดงแดงตัวละครก่อนนะครับ
เหรอ ครับตัวละครมีอะไรบ้างครับ
นี่ครับมิกกี้เมาส์
ครับมีอะไรอีกครับ
ตัวต่อไป ตัวต่อไป ตัวนี้ก่อนหรือตัวนี้ก่อน
ตัวไหนก่อนก็ได้ลูก ตัวนั้นเรียกว่าอะไรครับ
ไป
ตัวนั้นเรียกว่าเสือใช่ไหม
เสือ
อ่าแล้วมีอะไรอีกครับตัวที่นอนอยู่เรียกว่าอะไรลูก
เสือ
แล้วมีอะไรครับ
เสือสองตัวเลย
เอาละ
และตัวนี้เรียกว่า
ตัวนั้นเรียกว่าเป็ด
เป็ด
อ่า
ม้า
แล้วตัวที่นุ่งกระโปรงเรียกว่าอะไรครับ
มินนี่เมาส์
ทำไมเรียกมินนี่เมาส์ไม่เรียกมิกกี้เมาส์อะลูก
มันเป็นผู้หญิงผู้หญิงมินนี่ผู้ชายมิกกี้
เอาละคราวนี้รถไฟพร้อมจะเดินทางยัง
พร้อมแล้ว
อ่าพร้อมเลยเนี่ย control
ที่ใหญ่ที่สุดเขาชื่อว่าเมืองดิสนีย์และก็มีรถไฟ และก็มีมิกกี้เมาส์กับ ดวงหนึ่งวันหนึ่ง วันหนึ่งมี วันหนึ่งมีมิกกี้เมาส์มาบอกกับมินนี่เมาส์ว่า มินนี่เมาส์เราจะไปไหนกันวันนี้ มิน
มินิเมาส์บอกว่าจะไปไหนครับ
มินนี่เมาส์บอกว่าเราจะไปเซ็นทรัลกัน มินนี่เมาส์พูดกับมิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์บอกว่าได้เราไปเซ็นทรัลกัน
และจะไปด้วยวิธีใดครับ
ไปด้วยนั่งรถไฟครับ
เอาละแล้วรถไฟวิ่งมา
เพื่อนๆไปกันเลยไปเที่ยวไปเที่ยว และเขาก็ไปเที่ยวกัน จน วันรุ่งขึ้นเขาตื่นนอนและเขาก็ฝันว่าเขาไปเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งและก็ผีแม่ม่ายจบ
เออผีแม่ไม้เป็นไงครับ
วันนี้เราจะมาเล่นรถไฟกันนะครับ
เป็นรถไฟอะไรเอ่ย
รถไฟเลโก้ครับเอ่ย
เป็นรถไฟเกี่ยวกับอะไรครับ
จบกับดิสนีย์ครับเอ่ย
เอาละอ่าไหนลองมาบังคับสิครับ ตอนนี้ตอนนี้รถไฟอยู่ไหนครับ
อยู่ที่สถานีครับ
อ่าเปิดบูทหน่อยครับ
กี่ครั้งครับ
เปิดบูทสองครั้งครับ อ่ารถไฟเคลื่อนที่ รถไฟ
ได้ไปแล้วครับ
รถไฟเดินหน้าครับ
ให้มาจอดที่เมืองอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดินหน้าไปจอดที่เมืองครับ จอดที่เมืองแล้วเอาคนขึ้นไปหนึ่งคนครับ
คนอยู่แล้วครับ
ครับจอดเมืองครับ เอาละคราวนี้รถไฟเดินหน้าอีกสองรอบครับ
มีคนอยู่ข้างในนี้นะ
ครับ เดินไปอีกรอบหนึ่งเดินหน้าครับ รถไฟคันนี้ถอยหลังได้ไหมเนาะ ถอยหลังได้ไหมครับ
แป๊บนึงก่อนครับเอาคนลงก่อน
เอาคนลงก่อนเนาะ
คนลงใช่ครับ
อ้าวตกรางหรือเปล่า อ่าคนลงหนึ่งคน
แล้วก็จะ
อ่า ไหนลองเดินเดินหน้าสิครับ
ถึงเวลาไปเที่ยวแล้วเพื่อนเพื่อน
หนูเอาโทรศัพท์ไปตรงหนูอะไรจะได้ control ได้ง่ายลูก
อะไร
หนูเอาหนูถือโทรศัพท์ไปดิครับจะได้ควบคุมรถไฟได้ง่าย อ่ามาควบคุมรถไฟต่อ
พี่ หนัง ไม่คงป้าจริงจังเลย
ขึ้นไปกี่คนแล้วครับ
ยังไม่ทันขึ้นเลยครับ